ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อทำไมไอ้โทรไม่ค่อยมีสัญญาณครับ
ผมอยู่ใกล้หลักอยู่นะฮะ
เหรอ
อยู่ใกล้หลักอยู่พอดี มัน นั้นน่าสงสัย ผมกำลังโทรอีกเครื่องหนึ่งมั้ง
ก็ไม่รู้
มันจะชนกันสัญญาณ
อ๋อ
ครับอันนี้ของท่านนี่ ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อเฮงรุ่งเรืองครับผม
อ๋อโรงเรียนเมื่อวานนี้ไอ้ ทางนู้นเขาโทรมารับหวยตัดสุดท้ายครับ
อ๋อครับ
ตัดสุดท้ายแล้วมี2เจ้าแล้วมี ทั้งหมดมี3เจ้าที่ผมให้ครับเขารู้จัก แต่ทีนี้ของผมเนี่ยมันส่งทั่วไปอยู่แล้วครับ ลูกค้าทั้งหมดมีกันประมาณ60-70 รายครับที่ส่งอยู่
ครับ
นะแล้วก็ส่งไปพวกหวยที่ใส่ซองใส่อะไรด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณจดไว้ครับมันมีหางเด่นหนึ่งหางหางรองอยู่6ครับ3ตัวตรง
อ๋อครับผม
เดี๋ยวคุณจดไว้ดูแล้วคุณไปซื้อยังไงก็ได้เงินใช้ถ้าไปซื้อเองนะหางเด่นสุดหางเดียว
ครับผม
018ครับหางเด่นสุดออก810ได้
018ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับหางเด่นหางแรก
ครับผม
หางรอง710
710
318
318
561
561
561 861
861
863
863
870
870
รวมทั้งหมดมี7หางบน3ตัว
ครับ
แล้วก็2ตัวบนของผมแยกบนล่างนะครับไม่มั่วตัวครับ
ครับผม
1018 2ตัว
1018
18 1018
ครับ
6163
6163
70ฮะอันนี้2ตัวบน
ครับผม
แล้วก็ ล่างก็1416
ล่าง
16
1416
949 9497
9497
0770เพราะว่าที่จริง70นี่ผมจะไม่เอาใส่เพราะว่ามันเป็นเลขที่มันเบิ้ลนะ55มันต้องจำเป็นต้องกลับตัวครับสองตัวเดียวหลักศูนย์เนี่ยมัน07ก็ต้องเป็น70ด้วย
ครับ
เพราะว่าผมเก่ง standard อยู่แล้วส่งมา2 ปีกว่าแล้วครับ
ครับผม
นี่เขาก็โอนเงินเข้าบัญชีผมทุก15 วันอยู่แล้วทุกคนเนี่ย เดี๋ยวธรรมดาผมก็ปกติที่ผมส่ง10
ครับ
หาง อันนี้ผมตัดหางเด่นเนี่ยจะส่งขาพิเศษฮะ เขาขาพิเศษเขาขอแค่เอาตัว เด่นที่สุดเมื่อวานนี้ผมส่งหลายเจ้าครับ
ครับ
พอส่งเขาถ้าไม่ส่งเขาก็ไม่ได้เขาก็ ต่อว่าเรา ถ้าบางคนก็ขอเอาไปออกทางนี้ฮะทางแบบเดียวกับท่านเนี่ยที่ทำออกอยู่เนี่ย
อ๋อครับผม
ผมใช้นาม12ราศีครับท่านบางทีก็อาจจะเปิดเจอ
ครับ
เพื่อออกให้ นะฮะแต่ทีนี้บางที่ที่เอาไปใส่ซองเดชแล้วแต่เขาไปใส่เขาขออนุญาตผมแล้วเขาไปขายมา2 ปีกว่าแล้ว แต่เขาได้เงินเขาก็โอนมาให้ผมครับแต่ก่อนที่ผมส่งพวกหนังสือด้วยแต่นี้ผมตัดออกครับมัน
ครับ
เพราะว่าไปออกหนังสือแล้วมันวุ่นวายคนนี้แล้วก็ได้ไม่กี่ตังค์สู้แล้วผมส่ง ทาง ตัวบุคคลดีกว่าได้เยอะกว่า
ครับผม
ออกหนังสือมันได้นิดๆหน่อยๆครับมันไม่คุ้มแต่ <coughs> มันส่วนมากอะผมไม่ได้ไปบังคับหรอกว่าเอาตอนนี้เท่านั้นไม่เหมือนนั่นกับเหมือนกับวัดนั่นแหละ
ครับ
แล้วแต่คุณให้200 500แล้วแต่บางคนก็ 2,000 3,000 แล้วแต่มันไม่เหมือนกันสักที่ครับถูกมากถูกน้อยแต่ถ้าถูกนิดหน่อยไม่ต้องมาให้ผมหรอกครับ
ครับ ครับผม
20-30 บาทนี้ไม่ต้องมาให้เลย ผมบอกไว้เลยครับไม่ต้องแต่ผมก็ส่งให้เรื่อยๆ นะฮะส่งไปเรื่อยๆส่งไปเจ้าเดียวแต่คุณก็ไปแยกเอา แยกส่งพี่ส่งน้องเอาเองอย่างขอนแก่นเหมือนกัน10 กว่าเจ้าเป็น40 กว่าเจ้ามาจากไหนก็ไม่รู้ ครับ
อืม
ถูกหลายเจ้าแต่เขาไม่คุยผมบอกแล้วอย่าไปคุยมากดังสมัยก่อนผมหยุดมาก่อนเที่ยวหนึ่งแล้วเนี่ย ตายตายตาย พอหวยดังปั๊บมันมีเรื่องกับเราเลยลำบากครับจึงต้องหยุด อัตโนมัติเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับ
ครับ
ตอนหลังนี้ผมก็มาฟื้นมาอีก2 ปีกว่านี้ก็ไม่มีปัญหาทุกวันเนี่ยเพราะว่าเขาถือว่า ยังไงฮะคนชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ซื้อแล้วแต่เขาแต่ทีนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นจิพอมันถูกทั้ง2-3 เจ้าเที่ยวแรกให้บางคนก็นึกว่าจะไม่นั้นพอเอาไปซื้อถูกมันก็ติดตามตลอดเท่าทุกวันเนี่ยครับ
ครับผม
เหมือนกับผมให้ท่านเนี่ย ดูท่านงวดแรกท่านได้เงินงวดต่อไปเขาจะตามผมอยู่แล้ว
ครับ
ถ้างวดแรกให้เราไม่เข้าท่าเขาก็ไม่คุยแล้วครับ
ครับ
ที่ไหนเขาก็ไม่คุยกับเรานะครับ เป็นอย่างนั้น อันนี้ไม่ผิดหวังหรอกครับคุณไปซื้อตามที่ผมบอกเนี่ยซื้อเต็งโต๊ดครับแต่ถ้าไม่ต้องซื้อ นั่นเลยออกตรงๆเลยมี861 863 870นี่ไม่ต้องโต๊ดก็ได้ครับซื้อตรงๆเลยก็ได้
861 863
นะ 861 863 870ครับไม่ต้องโต๊ดครับซื้อตัวตรงไป
ไม่ต้องโต๊ดใช่ไหมครับ
ครับไม่ต้องโต๊ดครับ พวก561นี่ก็ไม่โต๊ด561 861มันออกตัวตรงหมดครับพวกเนี้ย863 870ถ้ามันออกตรงๆแล้วถ้าโต๊ดเนี่ยมันต้อง018 710 318อย่างเงี้ยโต๊ดได้ แต่ส่วนมากก็จะ ส่วนมากของผมเนี่ยเลขพวกที่ไม่โต๊ดเนี่ยมันวางนิ่งแล้วครับวางตัวแล้วของผมเนี่ยหลัก10บนเนี่ย นะครับศูนย์เนี่ยไม่ต้องถามครับไม่เกิดนะครับหลัก10บนศูนย์ดับ หลักหน่วยบน7ดับทั้งหมดเลย4หลัก5หลักก็แล้วแต่3หลักก็แล้วแต่4ครับตัวบนมี4ที่ดีดทิ้งได้หมดไม่มีออกครับ
ครับ
นะครับ แล้วล่างนี่ดับ2ดีดทิ้งหมดได้ครับแล้ว2มี6ด้วยตัวรองอันนั้น4ก็มี9ตัวข้างบนนะดับ5ยัง5ก็ดับครับของผมเนี่ยที่จริงอ่ะมันเขาก็เอามาออกแล้วแต่เขาครับ คือมันของเรา4 5 9นี่มันดับอยู่แล้วข้างบนเนี่ย นะครับ
ครับ
แต่ว่าตัวดับขาดเลยเนี่ย4นะครับ4ดับขาด5กับ9ยังเป็น ลูกผีลูกคนอยู่
ครับ
แต่ดับขาดในบนดับ4ล่างดับ2ของผม ชัวร์มากครับดับใน100 ครั้งผิดครั้งหนึ่งเนี่ยหายากเลย ครับส่วนมากไม่เคยผิดนอกแต่เลขบ้างวอคอแต่เคยมีครับ นานเป็นร้อยงวดเลยผมก็ไม่รู้มันมาจากไหน
<laughs>
อ้าวเอาเลขดับผมออกหมดเลยที่ผมดับไว้นะ ปลา3ตัว4ตัวเนี่ยมันเอาออกมาหมดเลยของถูกมันไม่ออกครับเคยมีงวดหนึ่งอ่ะ
อื
ก็ผมเลยงงตาย
ม ครับ
มันเป็น มันยังว่านะครับ
ครับผม
ออกเลขนั้นแต่ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยเป็นหรอกครับนั่นก็จะถูกบนถูกล่างบางทีก็บนล่างถูกตลอด
ครับ
ของผม
ครับผมขอบคุณมากมายเลยครับผมถ้ายังไงถ้ามีโชคดีก็
ก็
FC ก็คงจะมีน้ำใจนะครับ
ครับครับ